กระดูก ข้อมือ ฝ่ามือและนิ้วมือ กระดูกข้อมือเป็นกระดูกสั้นมีข้างละ8ชิ้น เรียงเป็น2แถว แถวละ4ชิ้น อันนี้เป็นกระดูกข้อมือ ถ้ากระดูกฝ่ามือเนี่ยเป็นกระดูกยาวข้างละ5ชิ้น กระดูกนิ้วมือเป็นกระดูกยาวข้างละ14ชิ้น หัวแม่มือทั้ง2ชิ้น ก็เรียกว่า proximal แล้วก็นิ้วอื่นๆมีนิ้วละ3ชิ้น เรียกตั้งแต่ proximal middle และ distal phalanx นี่คือกระดูกมือคือมีข้อมือ ฝ่ามือและนิ้วมือ แยกเป็นส่วนๆ